ข้อ 20 นะครับ ยีสต์ชนิดหนึ่งต้องใช้น้ำตาล 2 ชนิดได้แก่น้ำตาลมอลโทสและซูโครส แล้วก็กรดอะมิโน 2 ชนิดได้แก่อาร์จินีนและก็เมไทโอนีนนะครับ ในการเจริญเนี่ยเมื่อนำยีสต์ดังกล่าวมากลายพันธุ์ด้วยสารเคมี EMS ทำให้ได้ยีสต์สายพันธุ์ใหม่ เรียกว่าสายพันธุ์ X ที่ไม่สามารถสร้างมอลโทสแล้วก็อาร์จินีนได้ แล้วก็ได้สายพันธุ์ใหม่อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือสายพันธุ์ Y ที่ไม่สามารถสร้างเมไทโอนีนแล้วก็ซูโครสได้ อยากทราบว่าอาหารวุ้นใดที่จะทำให้สายพันธุ์ X แล้วก็สายพันธุ์เดิมเนี่ยเจริญได้ แต่ว่าสายพันธุ์ Y เจริญไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็ให้ choice มาว่า เขาบอกมาก่อนว่าเครื่องหมายบวกก็คือเติมสารอาหารนั้นลงในวุ้น แต่ถ้าเครื่องหมายลบก็คือไม่เติม แล้วเขาก็ให้ choice มานะครับ โจทย์ถามว่า ให้สายพันธุ์ X แล้วก็สายพันธุ์เดิมเนี่ยเจริญได้ แต่สายพันธุ์ Y เนี่ยเจริญไม่ได้ แล้วเขาบอกว่าสายพันธุ์ Y ไม่สามารถสร้างเมไทโอนีนและซูโครส ดังนั้นวุ้นที่เราควรจะมีเนี่ยก็ไม่ควรจะมีเมไทโอนีนกับซูโครสให้นะครับ เพราะว่าไม่งั้น Y ก็เจริญเติบโตได้ ดังนั้นไม่ควรมีเมไทโอนีนกับซูโครส เราก็มาดูใน choice นะครับ ไม่ควรมีเมไทโอนีนกับซูโครส อันนี้มีทั้งคู่ ดังนั้นข้อ 2 ก็ตัดทิ้งไปครับ เพราะว่าไม่งั้นสายพันธุ์ Y ก็จะเจริญเติบโตได้ ทีนี้เขาบอกว่าต้องการให้สายพันธุ์ X เนี่ยเจริญเติบโตได้ แต่ X ไม่สามารถสร้างมอลโทสกับอาร์จินีน ดังนั้นวุ้นที่เราให้เนี่ยก็ควรจะมีทั้งมอลโทสแล้วก็มีอาร์จินีนนะครับ ดังนั้นอันนี้มันไม่มีอาร์จินีนดังนั้นอันนี้ก็ผิดไปนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่า อาหารวุ้นที่ทำให้ Y เจริญไม่ได้เลย งั้นก็ควรจะตอบข้อ 4 นะครับ ซึ่งมันไม่มีทั้งซูโครสไม่มีทั้งเมไทโอนีนเลย มันจะทำให้ Y เนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้โดยสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นพี่ก็ขอตอบข้อ 20 นี้ตอบข้อ 4 นะครับ ก็คือมีมอลโทสแล้วก็มีอาร์จินีน ส่วนซูโครสกับเมไทโอนีนที่ Y สร้างไม่ได้ก็ไม่ต้องมีมันเลย มันจะได้ Y ไม่สามารถเจริญเติบโตได้แม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ตอบข้อ 4 นะครับ